เปิดภาพมาก็พาเลาะหน้าผา พาชมหินสวยธรรมชาติบ้านเฮา ลงหน้าผาเลยบัด งามงามงามพี่น้อง คนหินสวยหินงาม หินหน้าผาสวยงาม อันนี้วันนี้พาชมหิน เดินป่าหลายวันแล้ว วันนี้พาชมหินสวยงาม ถ้ำผาทอง หินสวยถ้ำผาทอง พาชมหินสวยถ้ำผาทอง มีพระมานอนพร้อม มีพระมานอนอยู่นี่ มีพระมานอนอยู่ด้วย มีพระพุทธรูป สวยงาม พาชมหินสวยงาม ที่ถ้ำผาทอง หินสวยพี่น้อง หินสวย พาชมหินสวยพุ่นนะ บรรยากาศข้างล่าง บรรยากาศข้างล่างสวยงามธรรมชาติ พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา มีนกร้องด้วย หน้าผาภูผาทอง สวยงามธรรมชาติ พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยพี่น้อง หินสวย คุณธรรม พาชมถ้ำหินสวย เดินป่าพาชม เดินป่าชมธรรมชาติ ชมหินสวยบ้านเฮา ป่ารอบๆหน้าผา ป่ารอบๆหน้าผาสวยงาม พาชมป่ารอบหน้าผา สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ ได้หิน หินงาม หินงามพี่น้อง หินสวย หินงาม หินสวย หินงามธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่ งามบ่ เบิ่งเอา ชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา ชมบรรยากาศ หินสวย หินหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามคัก งามคัก งาม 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 มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ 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 เจริญพร